สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดติดตาม สามารถกดติดตามพวกเราได้ที่ตรงนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ตรงนี้ และกดตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
ก็ไม่เห็นมีใครนี่ ใครมากวนนะ ใครมาเคาะ เอ้า ไม่มีใครอีกละ เอ้าใครเอาตะกร้าผลไม้มาวางไว้ตรงนี้ กำลังหิวพอดีเลย น่ากินด้วย ลองชิมดูดีกว่า
คำเตือน อย่ารับของจากคนแปลกหน้า ถ้างั้นจะเป็นแบบในคลิปนี้
เธอเป็นหนูน้อยติด iPad ใช่ไหม ตอนนี้แม่เธอไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวฉันจะสอนเธอเอง ไปกันเถอะ หนูอยากเล่นอะไร เดี๋ยวฉันจะเสกให้หนูเอง จริง ว้าว เอาเพิ่มไหม เอาเพิ่มไหมคะ จริง อย่า สนุกไหม อันนี้สีอะไรคะ สีม่วง ภาษาอังกฤษอ่านว่า purple อันนี้สีอะไรคะ
B
อันนี้ yellow สีเหลือง
O
ต่อมาอันนี้สีอะไรคะ
B
pink สีชมพู
Papa
อันนี้สีอะไรคะ
Papa
blue สีน้ำเงิน
Papa
และมีสีอะไรคะ
E
green สีเขียว โอเค เก่งมากเลย
E
สุดน้อย เจ้าอยากจะเล่นอะไรอีกข้าจะเสกให้เจ้าทุกอย่างเลย แต่เจ้าต้องสัญญาก่อนนะ ว่าเจ้าต้องเล่น iPad ให้เป็นเวลา
Okay.
ว้าว
V O V O
เก็บใส่เลยหนูน้อย โอเค เก็บลูกบอลใส่ให้เป็นที่ เก็บเข้าที่เข้าทาง
มันมีไม่ใช่มัน
อย่า
บ๊อบ
โยนอย่างนี้ค่ะ โยนอย่างนี้นะหนู โยน อ้าว โยน เฮ้ยอุ้ยทำไมค่ะ ใช่เก่งอย่า
Mommy.
จ๋า ว้าว